รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกษตรปลดหนี้เกษตรเงินล้าน
ครับตรงนี้นะครับเป็น ฟาร์มไฮโดรโปนิกนะครับที่เป็นฟาร์มที่อยู่ในโซนหลังของตัว Rescue Farm นะครับ สาเหตุก่อนว่าทำไมเนี่ยเราถึงได้สร้างฟาร์มไฮโดรโปนิก แล้วไฮโดรโปนิกไม่อันตรายเหรอ ใครก็มองว่า มันใช้สารเคมี ปลูกเนี่ยมันน่าอันตรายนะแล้วไฮโดรโปนิกเนี่ยไม่เสียค่าไฟเยอะเหรอ เพราะว่าฟาร์มไฮโดรโปนิกต้อง run น้ำ24 ชั่วโมงนะครับพี่โบบอกว่าเวลาคนที่เข้ามาในฟาร์มเราเนี่ย เราอ่ะจำเป็นจะต้องให้คนมาแล้วจับต้องฟาร์มเราได้ข้อที่หนึ่งนะครับคือก็ต้องเห็นว่าในนี้ต้องไม่มีของแพง โรงเรือนทำจากเต็นท์อีเวนต์นะครับนี่เต็นท์ขนาด5x12 นะครับปั๊มน้ำทำจากปั๊มชักกับมอเตอร์เครื่องซักผ้ามอเตอร์รถกอล์ฟหรือระบบท่อน้ำกระบะปลูกนี่ก็ราคาหลักร้อยนะครับ จริงๆหัวใจหลักของการ ทำให้ฟาร์มแห่งนี้มันดูง่ายเนี่ยตรงที่ว่าเราอ่ะอยากให้เด็กเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเขาอยากทำนะครับหลายคนนะครับพาลูกไปเล่นดินไปสไลเดอร์ไปลงนาผมถามเถอะพาไปวันหนึ่งเขาอาจจะไปนะครับพาไปทุกวันไปไหม ไม่ไปหรอกนั้นหมายความว่า วันนี้ เราต้องทำให้เกษตรกรรมมันง่ายก่อนทำให้มันโง่ที่สุดเท่าที่จะโง่ได้ทำให้รู้สึกว่าคนขี้เกียจและโง่อย่างพี่โบเนี่ยพี่โบเป็นตัวแทนเลยนะใครที่บอกว่าขี้เกียจมากและโง่มากมาดูฟาร์มนี้เลย ฟาร์มเนี่ยทั้งขี้เกียจและโง่ทำยังไงก็ได้ให้คนขี้เกียจคนโง่ทำได้นะครับ คนอื่นจะทำตามได้ดังนั้นเราก็จะลดขั้นตอน ตัดอะไรที่ยากๆเกษตรกรรมต้องไม่ร้อนครับ ต้องไม่ตากแดด ต้องไม่ สกปรกและต้องได้เงินเยอะด้วยนะครับดังนั้นฟาร์มไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นฟาร์มที่ไม่ร้อนแน่นอนนะครับแล้วก็เพราะมีโรงเรือนครอบคลุม แมลงไม่เข้านะครับแล้วก็ค่าไฟ0 บาทด้วยก็คือการบริหารจัดการน้ำใช้เขื่อนฝายแก้มลิงคลองไส้ไก่เนี่ยเอามาบริหารจัดการเดี๋ยวไปดูข้างในโรงเรือนกันว่ามันเป็นยังไงครับ ครับตรงนี้นะครับเป็น ฟาร์มที่ใช้ระบบไฮโดรโปนิกนะครับก็คือ พี่โบถามนะครับว่าคนที่ทำไฮโดรโปนิกมาทั้งชีวิตเนี่ย เสียค่าไฟถูกไหมครับ ฟาร์มแห่งนี้เป็นฟาร์มค่าไฟ0 บาท ทำไฮโดรโปนิกได้ไหมครับเอาที่จริงแล้วเนี่ย จริงๆนะครับฟาร์มนี้เนี่ยไม่สามารถจะทำไฮโดรโปนิกได้เพราะไม่มีไฟฟ้านะครับแต่พี่โบมาลองหาวิธีว่าทำยังไงให้ สามารถ run น้ำได้ทำให้น้ำมันวิ่งได้ทั้งวันนะครับโดยที่ไม่เสียค่าไฟนะครับวิธีคิดพี่โบก็คือพี่โบไป ออกไปสำรวจฟาร์มต่างๆก่อน พี่โบพบว่านะครับผักไฮโดรโปนิกที่เราปลูกกันทั่วๆไปเนี่ย เขาต้องปั๊มน้ำ24 ชั่วโมง พี่โบถามว่าการปั๊มน้ำ24 ชั่วโมงนั้นเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาออกซิเจนกับสารอาหารมาให้พืชนะครับฟาร์มแห่งนี้นะครับเป็นฟาร์มที่ใช้ไฟฟ้าเฉพาะกลางวันอย่างเดียวเท่านั้นกลางคืนไม่ใช้เลย กลางวันเนี่ยเราก็ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดอีกทำยังไง เราเอา พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยครับมาสูบน้ำขึ้นไปไว้ในที่สูงนะครับเรียกว่าเขื่อนนะครับใช้เวลา 5 นาทีหยุดเต็มเขื่อนนะครับจะปล่อยให้ไหลลงอีก 25 นาที ดังนั้นหมายความว่า 1 ชั่วโมงนะครับปั๊มน้ำของพี่โบ้เนี่ยจะทำงานแค่ 10 นาทีเท่านั้น ทีนี้ มันมีปัญหาอีกครับว่าฟาร์มผักไฮโดรที่ต้องรันน้ำ 24 ชั่วโมงเนี่ย สาเหตุก็คือเขาต้องการให้รากไม่แห้งจนมันตายดังนั้นพี่โบ้ทำไงแก้ปัญหาด้วยการพี่โบ้สร้างรางให้ตรงครับรางของพี่โบ้จะเป็นรางที่ ขนานกับแกนผืนดินนะครับดังนั้นหมายความว่า เมื่อเวลา ปั๊มหยุดหรือว่าไม่มีไฟฟ้าเนี่ยพี่โบ้ปิดหัวปิดท้ายไว้แล้วก็ทำฝายน้ำล้นไว้1 เซนรางผักพี่โบ้นะครับจะมีน้ำหยดอยู่ตลอดนะครับงั้นหมายความว่ากลางวันก็ไฟดับก็ได้กลางคืนปิดไฟเลยก็ได้งั้นแสดงว่าระบบนี้นะครับสามารถเอา2ระบบมาผสมกันก็คือระบบ DFT DRFT กับ NFT ครับก็คือระบบน้ำนิ่งกับน้ำไหลกลางคืนเป็นระบบน้ำนิ่งครับกลางวันเป็นระบบน้ำไหลดังนั้น พืชเนี่ยก็จะได้รับสารอาหารในช่วงกลางวันกลางคืนพืชจะมีน้ำขังอยู่ วิธีการจัดการของเราก็คือเอาพลังงานฟรีนะครับ สูบน้ำไปใส่ในแท้งตัวนั้นนะครับแท้งนั้นตัวสูงกว่าพื้นประมาณ1 เมตรนะครับก็เอาน้ำขึ้นที่สูง โดยการใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เนี่ยสูบขึ้นที่สูง จากนั้นก็ปล่อยให้น้ำไหลลงมานะครับไปปล่อยที่ปลายรางทั้งหมดนะครับแล้วน้ำจากปลายรางก็จะวิ่งมาที่หัวรางนี้ครับแล้วก็ลงไป งั้นหลักการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เราน้อมนำและเอาแนวคิดมาใส่ตรงนี้คืออะไรครับ เขื่อนแปลว่าเก็บน้ำในที่สูงก็คือถังนั้นทำหน้าที่เป็นเขื่อนนะครับ ฝายมีหน้าที่ชะลอน้ำดังนั้นรางนี้นะครับ ปิดหัวท้ายอยู่แล้วก็ทำฝายไว้1 เซนดังนั้นรางนี้ทำหน้าที่เป็นฝายนะครับ เก็บน้ำที่ปลายน้ำด้วยแก้มลิงดังนั้นถังน้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับที่ฝังลงไปในใต้ดินนั้นคือทำหน้าที่เป็นแก้มลิง แล้วก็ดูดน้ำขึ้นเขื่อนด้วยคำว่าค่าไฟ0 บาทมีคลองไส้ไก่เชื่อมดังนั้นเขื่อนฝายแก้มลิงค่าไฟ0 บาทเนี่ย มันตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็มี คลองไส้ไก่เชื่อมอีกข้อหนึ่งพี่โบลืมไปนะครับงั้นเขื่อนฝายแก้มลิงคลองไส้ไก่ค่าไฟ0 บาทเป็นหัวข้อที่แปลงผักไฮโดรโปนิกแปลงนี้นะครับเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็ส่วนที่การจัดการตรงนี้เนี่ยทำยังไงแปลงนี้มันถึงได้ ใช้เงินน้อยน้อยยังไงครับโรงเรือนคนก็บอกว่ามันแพงโรงเรือนเนี่ยพี่โบก็เมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยโรงเรือนหลังละประมาณ100,000 กว่าบาทพี่โบก็เลยใช้วิธีประหยัดนิดนึงครับโรงเรือนแห่งนี้นะครับทำจากเต็นท์อีเวนต์ขนาด5x12 เอามาต่อกันต่อกันต่อกันอย่างนั้นพี่โบก็เฮ้ย1โรงมันเล็ก มันร้อนทำไงต่อให้เป็น3โรงต่อกันพี่โบก็จะมี3โรง4โรงแล้วก็2โรง แล้วก็6โรงพี่โบก็เช็คดูว่าโรงไหนมันร้อนมากร้อนน้อย สรุปก็คือยิ่งกว้างเท่าไหร่อากาศยิ่ง flow เท่าไหร่มันก็จะยิ่งร้อนน้อยลงไปแต่กันนั้นยังไม่พอนะครับพี่โบก็มีการสร้างร่องน้ำนะครับ มีร่องน้ำที่มี watercress ปลูกข้างๆ เพื่อสร้างไอ้น้ำขึ้นมาพี่โบเจาะอากาศขึ้นบนหัวนี่ครับ จะมีเป็นมุ้งกันแมลงเพื่อให้อากาศเนี่ยลอยขึ้นไปได้ ดังนั้นความร้อนที่กดลงมาจากโดมเนี่ยจะไหลและออกไปตรงนี้ บวกกับพัดลมตัวนั้นครับทำหน้าที่เคลื่อนอากาศ งั้นตัวโรงเรือนของพี่โบ้เนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่ไม่ได้ร้อนมากนะครับ ถึงขนาดแต่ว่าอบอ้าว งั้นผักสลัดเนี่ยซึ่งเป็นผักที่ต้องการ ความเย็นนะครับ อุณหภูมิเขาบ้านเขาอยู่เมืองหนาว ดังนั้นเขามาปลูกในที่ร้อนๆเขาจะไม่โตนะครับ และผักนี้นะครับไฮโดรที่บอกแล้ว ใครบอกว่าไฮโดรโปนิกมัน อันตรายเกิดจากไนเตรต ทีนี้ไนเตรตเกิดจากปุ๋ย ที่เป็นปุ๋ยเคมี ดังนั้นผักไฮโดรเนี่ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้ทางน้ำดังนั้น ปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยเป็นน้ำหมัก งั้นผักเราเนี่ยจะต้นไม่ใหญ่เท่ากับผักสารเคมี แต่ว่าเรามีแคปชั่นของผักว่าถึงไม่สวยเลิศเลอแต่เธอโคตรปลอดภัยนะครับ เป็นผักที่เราปลูกในฟาร์มแล้วเราก็แปรรูปนะครับทำร้านอาหารที่อยู่หน้าฟาร์มเรา ก็เดี๋ยวจะพูดในช่วงต่อๆไปครับ วันนี้นะครับฟาร์มไฮโดรโปนิกแห่งนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นแบบ 12 ชั้น อันนี้ชั้นเดียวดูแล้วมัน ยังธรรมดาไปหน่อยนะครับ ไปดู 12 ชั้นกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับไป ครับตรงนี้นะครับเป็น ฟาร์มไฮโดรโปนิกที่พี่โบนะครับอัปเกรดนะครับหรือว่าพัฒนาขึ้นให้มันกลายเป็น 12 ชั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีการปลูกให้ ใช้พื้นที่น้อยลง แต่ได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นฟาร์มไฮโดรโปนิกที่จดสิทธิบัตรไว้นะครับ เรื่องของการใช้เขื่อนฝายแก้มลิงคลองไส้ไก่นะครับ บวกคำว่าค่าไฟ0 บาทนะครับ หลักการทำงานของตรงนี้นะครับก็คือพี่โบเนี่ยเอาน้ำ นะครับสูบขึ้นไปไว้ในที่สูงนะครับ เรียกว่าเขื่อนด้วยพลังงานฟรี จากนั้นก็ให้น้ำเนี่ยค่อยๆไหลลงที่ต่ำนะครับด้วย gravity หรือแรงโน้มถ่วง ดังนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยจะ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับใช้เวลา 5 นาทีเต็มเขื่อนนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ ทำหน้าที่เป็น คลองไส้ไก่ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ ส่วนพอไปถึงล่างสุดเนี่ยจะเรียกว่าปลายน้ำสำหรับพี่โบเนี่ยจะเรียกว่าแก้มลิงนะครับงั้นเขื่อนฝายแก้มลิงนะครับมีคลองไส้ไก่เชื่อมแล้วเนี่ยมันยังไม่จบครับมันยังมีคำว่าค่าไฟ0 บาท ก็คือเอาพลังงานโซลาร์เซลล์ครับพี่โบใช้ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ1แผงต่อมาที่ timer นะครับต่อมาที่แบตเตอรี่ แล้วก็จ่ายไฟให้กับมอเตอร์นะครับดังนั้นตัวนี้ทำงานดูดขึ้นไป 5 นาทีหยุดปล่อยลง 25 นาที ดูดขึ้น 5 นาทีปล่อยลง 25 นาทีนะครับชั่วโมงหนึ่งเนี่ยทำงาน 10 นาทีนะครับแล้วก็จะทำงานเฉพาะกลางวันอย่างเดียว 12 ชั่วโมงครับเท่ากับ 120 นาที นะครับก็คือ 2 ชั่วโมง ดังนั้นฟาร์มแห่งนี้นะครับเป็นการบริหารจัดการพลังงานให้ คุ้มค่านะครับเป็นการบริหารจัดการน้ำให้คุ้มค่านะครับ ใช้พลังงานน้อยที่สุดก่อน แล้วก็ผลิตพลังงานให้น้อยที่สุดเข้ามาชดเชยนะครับฟาร์มแห่งนี้จึงกลายเป็นฟาร์มค่าไฟ0 บาทครับส่วนการปลูกพืชเนี่ยที่บอกแล้วนะครับฟาร์มนี้เป็นตัวแทนของคนขี้เกียจและคนโง่ยังไงครับ ถ้าให้พี่โบไปขุดดิน หรือวันนี้พาเด็กไปขุดดิน พี่โบบอกแล้วเด็กไม่ไปแน่ เราจึงเปลี่ยนแผนครับวิธีการคุยกับเด็กให้รู้เรื่องคุยกับคนรุ่นใหม่ให้รู้เรื่องเนี่ยเราคุยด้วยภาษาเดียวกับเขานะครับในเมื่ออยากทำใช่ไหมไม่ต้องทำ พี่โบก็เอาหินครับที่นี่นะครับเราเรียกว่า ปลูกด้วย เราเป็นแปลงผักที่ไม่ใช้ดินนะครับเราใช้เป็นหิน ตัวนี้นะครับเป็นหินที่เรียกว่าเพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์ vermiculite เนี่ยผสมกัน1:4นะครับจะใช้เพอร์ไลท์4ส่วน vermiculite 1ส่วนใส่ลงไป ประมาณเต็มถ้วยขนาดนี้นะครับจากนั้นก็หยอดเมล็ดผักนะครับลงไป1เมล็ด แล้วก็ยกมาวางในแปลงปลูก นะครับ1สัปดาห์ ต่อมามันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ นะครับ ดังนั้นหมายความว่าที่นี่นะครับเป็นการปลูกพืช แบบง่ายๆนะครับไม่มีการอนุบาล1อนุบาล2ที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการเอาเมล็ดผักเนี่ย ไปเพาะในฟองน้ำไปแช่ก่อนแล้วก็ฟองน้ำ2สัปดาห์ค่อยเอามาใส่ในโต๊ะปลูกที่นี่ใช้วิธีการคือเอาหินใส่ถ้วยเอาเม็ดผักใส่ แล้วก็วางลงในนี้เลยครับ วางลงไปในนี้ ปุ๊บเนี่ย ระบบค่าไฟ0 บาทจะเป็นการ รันน้ำครับเป็นการวิ่งน้ำให้น้ำวิ่งเอาสารอาหารมาให้นะครับสารอาหารที่เราให้เนี่ยอย่างที่บอก มาแล้วว่า ทั่วๆไปเนี่ยจะใช้ปุ๋ยที่เรียกว่าปุ๋ย AB นะครับเป็นสารอาหารที่ใช้เป็นการสร้างด้วย สารเคมีในการทำดังนั้นคนก็จะบอกว่ามันมีไนเตรตสะสม พี่โบก็บอกอ่ะเอางี้แล้วกัน ในเมื่อไนเตรตสะสมเนี่ย ก็เกิดจากปุ๋ย AB ใช่ไหมงั้นก็อย่าใช้กันแล้วกันพี่โบก็เลยเอาปุ๋ยอินทรีย์มาให้ทางน้ำนะครับพี่โบไปเจอผลิตภัณฑ์หลายตัวที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ให้ทางน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหมักจากมูลไส้เดือนจากปลาทะเลจาก ต้นนู้นต้นนี้ต้นนั้นจากต้นกล้วยหน่อจุลินทรีย์หน่อกล้วยพี่โบก็ไปเอามา หลายๆอย่างเนี่ย ก็มาทดลองนะครับผักพี่โบเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในฤดูหนาว ผักก็จะงามคล้ายๆกันแต่พอในฤดูร้อนเนี่ยผักเราอาจจะอ่อนแอกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่า ผักอ่อนแอกว่าแล้วมันจะใช้การไม่ได้อย่างที่บอก ถึงไม่สวยเลิศเลอแต่เธอโคตรปลอดภัยเนี่ยเป็นแคปชั่นของเขาเลยนะครับเขาสามารถที่จะขึ้นได้ ปลอดภัยไม่มีสารอาหารก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับดังนั้น ฟาร์มไฮโดรโปนิกแห่งนี้เนี่ยเป็นฟาร์มที่ใช้พลังงานฟรีเป็นฟาร์มที่ ใช้พลังงานสะอาดแล้วก็แนวคิดก็คือเรื่องของการ ไม่ร้อนไม่เหนื่อยไม่สกปรก แล้วก็ได้เงินด้วยนะครับก็เรายังมีการต่อยอดด้วยการแปรรูปนะครับมีการทำเป็นร้านอาหารหรือว่าการไปดูแปลงผักอินทรีย์ก็ ติดตามด้วยครับ
อีกหนึ่งเกษตรอินทรีย์นะครับที่มีคอนเซปต์ที่ชัดเจน มีการจัดการที่ดีเยี่ยมครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ สัปดาห์หน้านะครับพี่โบยังอยู่กับเรานะครับ แล้วก็จะมาพูดคุยกันถึงการต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้เพิ่มอีกนะฮะ จะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ
อุ่นไอ แผ่นดินนี้ แสนโชคดี ที่เกิดเป็นคนไทย
แผ่นดินทองของคนรวยน้ำใจ เอกลักษณ์ยิ้มละไม
ยิ้มสยาม เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแผ่นน้ำชื่นช่ำ สวยเกินจะสรรคำมากล่าว ใต้แสงตะวันและดวงดาว แสนเลิศราวราวสวรรค์บนดิน